สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปนัดดา หนูมีเลขที่16 ชั้นม.2/1 วันนี้จะมานำเสนอหัวข้อ นาฏยศัพท์และภาษาท่า เสนอคุณครูเบญญาภา ภักดี โรงเรียนนวมินทราชูทิศทักษิณ ภาษาท่า ภาษาท่าหมายถึงภาษาทางนาฏศิลป์เสมือนเป็นภาษาพูดโดยไม่ต้องเปล่งเสียงออกมา แต่อาศัยส่วนประกอบอวัยวะของร่างกายแสดงออกมาเป็นท่าทาง เป็นสื่อให้ผู้ชมสามารถเข้าใจได้ 1. ท่าแนะนำตนเอง พระมือซ้ายจีบระหว่างอก เท้าขวาล้ำหน้าเท้าซ้ายเล็กน้อย เท้าซ้ายยืนเป็นหลักน้ำหนักอยู่ที่เท้าซ้าย มือขวาเท้าสะเอวเอียงขวา นาง มือซ้ายจีบระหว่างอก เท้าซ้ายล้ำหน้า เท้าขวาเล็กน้อย เท้าขวายืนเป็นหลัก น้ำหนักอยู่ที่เท้าขวา มือขวาเท้าสะเอวเอียงขวา 2. ท่าเรียก พระมือซ้ายจีบส่งหลัง มือขวากดปลายมือลง จีบคว่ำ กดปลายนิ้วและข้อมือลงเข้าหาลำตัว เอียงซ้าย นาง ปฏิบัติเหมือนตัวพระ 3. ท่าสวยงาม พระมือซ้ายตั้งวงบัวบาน มือขวาตั้งวงระดับวงหน้า เอียงซ้าย นาง มือขวาตั้งวงบัวบาน มือซ้ายตั้งวงระดับวงหน้า เอียงขวา 4. ท่ายืน พระยืนตรง มือซ้ายแตะหน้าขา มือขวาเท้าสะเอว นางยืนตรง มือขวาจีบหงายที่หัวเข็มขัด มือซ้ายวางแตะที่หน้าขาซ้าย 5. ท่าเดิน พระเท้าซ้ายก้าวหน้า มือขวาตั้งวงล่าง มือซ้ายตั้งวง แขนตึงระดับเอว เอียงขวา นาง เท้าซ้ายก้าวหน้า มือขวาตั้งวงล่าง มือซ้ายตั้งวงแขนตึงระดับเอว เอียงขวา การเชื่อมจะใช้จีบคว่ำจากด้านหนึ่ง แล้วลากเปลี่ยนข้างไปเป็นตั้งวง 6. ท่าดม พระมือซ้ายจีบที่ปลายจมูก มือขวาเท้าสะเอว เอียงขวา วางเท้าขวาไปด้านข้างเปิดส้นเท้า นาง ก้าวเท้าซ้ายล้ำหน้าเท้าขวาเล็กน้อย มือซ้ายจีบปลายจมูก มือขวาจีบที่ชายพกเอียงซ้าย 7. ท่ารัก พระก้าวเท้าขวาเข้าหาตัวนาง มือทั้งสองประสานไว้ระดับอก ให้ปลายนิ้วมือทั้งสองทาบแตะที่ฐานไหล่เอียงซ้าย นาง ก้าวเท้าขวา ไขว้หน้าเข้าหาตัวพระ มือทั้งสองประสานไว้ระดับอก ให้ปลายนิ้วมือทั้งสองทาบแตะที่ฐานไหล่เอียงขวา 8. ท่าโกรธ พระก้าวเท้าซ้ายมาด้านข้าง มือซ้ายเท้าสะเอว มือขวาแบกดปลายนิ้วเข้าหาอก เอียงขวา นางก้าวเท้าขวา ล้ำหน้าเท้าซ้ายเล็กน้อย มือขวาเท้าสะเอว มือซ้ายแบหงายรองแก้มสีเบาๆ เอียงซ้าย 9. ท่าอาย พระก้าวเท้าซ้ายด้านข้าง มือขวาหงายฝ่ามือแตะที่ข้างแก้ม เอียงและก้มหน้าเล็กน้อย มือซ้ายเท้าสะเอว นางก้าวเท้าซ้ายไขว้หน้า มือซ้ายหงายฝ่ามือแตะที่ข้างแก้ม เอียงและก้มหน้าเล็กน้อย มือขวาจีบส่งหลัง 10 ท่าปฏิเสธ พระมือขวาเท้าสะเอว มือซ้ายตั้งวงแขนตึง แล้วสั่นปลายมือพร้อมทั้งส่ายหน้าเล็กน้อย เอียงซ้าย นางปฏิบัติเหมือนตัวพระ 11 ท่าท่าน พระก้าวเท้าซ้ายมาด้านหน้า เปิดส้นเท้าขวา ย่อตัวลง มือขวาแบตั้งด้วยสันมือสูง มือซ้ายจีบส่งหลัง เอียงซ้าย นางปฏิบัติเหมือนตัวพระ